พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเตรียมยื่นฟ้องศาลฎีกาดำเนินคดีอาญากับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงด้วยข้อกล่าวหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้ไทยสูญเสียอธิปไตยขณะที่รัฐบาลจะเดินหน้าทำความเข้าใจและชี้แจงเหตุที่ไม่สามารถดำเนินการตามข้อเรียกร้อง3ข้อได้ที่ประชุมร่วมสภาสมัยสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญลงมติผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 และมาตรา 93 ถึง 98 โดยจะนัดลงมติในวาระที่ 3 วันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ ไทยเป็นผู้นำเข้าสารเคมีทางการเกษตรเป็นรายใหญ่ของโลกซึ่งสารเคมีบางชนิดถูกจัดเป็นสารต้องห้ามในหลายประเทศสวนทางกับมาตรการในความพยายามแก้ปัญหาการปนเปื้อนสารพิษในผักให้ชัดเจน กลุ่มอาเซียนกับจีนบรรลุข้อตกลงส่งเสริมความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ระหว่างกันในโอกาสครบรอบ 20 ปีความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีน สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาข่าวของท่านกับที่นี่ทีวีพพนะครับพบกับผม Tanpisit Lerdbamrungchai เหมือนอย่างเคยวันนี้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนอย่างเคยนะครับ 28 มกราคม 2554 และช่วงนี้เราจะกลับมาติดตามข่าวสารเริ่มต้นกันด้วยที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับที่ตอนนี้จะมีการเตรียมยื่นฟ้องศาลฎีกาให้ดำเนินคดีอาญากับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะครับ ด้วยข้อกล่าวหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้ไทยต้องสูญเสียอธิปไตยขณะเดียวกันทางรัฐบาลเองก็เดินหน้าทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงเหตุที่ไม่สามารถดำเนินการตามข้อเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตรทั้ง3ข้อได้ครับ นอกจากคำยืนยันในการแก้ไขปัญหาและทำความเข้าใจระหว่างไทยและกัมพูชาแล้วนะครับนายกรัฐมนตรียืนยันที่จะเดินหน้าช่วยเหลือคนไทยก็คือนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ซึ่งศาลกัมพูชานัดพิจารณาและพิพากษาคดี ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้พร้อมกับทำความเข้าใจกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและผู้ชุมนุมที่เรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาพื้นที่พิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาโดยไม่ได้รู้สึกกังวลต่อแรงกดดันโดยเฉพาะการเตรียมยื่นฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยฐานความผิดในกฎหมายอาญาครับ
ถ้าเขาพร้อมจะทำผมก็ไม่มีปัญหานะครับคือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคิดว่ามีวิธีการในการทำให้ข้อมูลเนี่ยมันมา ตรงกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ยืนยันมาตลอดว่ารัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายต่างจากเขาในเรื่องของการที่จะรักษาดินแดนเพียงแต่ว่าข้อมูลไม่ตรงกันมุมมองไม่ตรงกัน ใจผมก็พูดมาตลอดว่ามันน่าจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเขาพร้อมที่จะทำในทางรัฐบาลก็ไม่มีปัญหา ก็จะดูครับว่ามีใครที่ประสานงานกับใครได้บ้าง ก็นี่ครับก็อยู่ที่ทางฝ่ายผู้ชุมนุมด้วยนะครับแต่รัฐบาลพร้อมพูดคุยนะครับแล้วก็เราก็พยายามแสวงหาทางที่จะทำความเข้าใจกันอยู่แล้ว
วันนี้ประเทศไทย ได้สูญเสียอธิปไตยเหนือดินแดนประเทศไทยไปแล้วหลายจุด และยังแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณ ค่ายอพยพหนองจาน โชคชัย จังหวัดสระแก้ว นะครับหรือว่าจะเป็นกรณีที่เขาพระวิหารที่แม้แผ่นหินแผ่นเดียว นะครับบนพื้นที่บริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวรา
ส่วนรายละเอียดการยื่นฟ้องด้วยฐานความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 119 เนื่องจากมีพฤติกรรมสมคบกันทำให้ราชอาณาจักรไทยตกอยู่ภายใต้ต่างประเทศขณะที่รัฐบาลก็กำลังพิจารณาตัวแทนเพื่อประสานเจรจาทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะเงื่อนไขที่ไม่สามารถดำเนินการตามข้อเรียกร้อง 3 ข้อได้ส่วนการตั้งข้อสังเกตเรื่องการจัดฉากจับผู้ต้องหาพร้อมอาวุธสงครามของรัฐบาลกับตำรวจพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีใครกล้าเอาบ้านเมืองมาล้อเล่น คุณผู้ชมครับตอนนี้ที่ประชุมสภาสมัยสามัญก็ได้มีการพิจารณาที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 190 และมาตรา 93 ถึง 98 นะครับโดยจะมีการลงมติอีกทีในวาระที่ 3 ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับ หลังใช้เวลาในการอภิปรายยาวนานกว่า 16 ชั่วโมงนายชัยชิดชอบประธานรัฐสภาก็ประกาศปิดประชุมเมื่อเวลาประมาณ 02:35 น.นะครับโดยเป็นการประชุมร่วมรัฐสภาครั้งที่ 1 สมัยสามัญทั่วไปเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2 ฉบับคือมาตรา 190 และมาตรา 93 ถึง 98 เรื่องที่มาของสส สำหรับมาตรา 93 นะครับเรื่องที่มาของสสนั้นใช้เวลาในการอภิปรายยาวนานเกือบ 10 ชั่วโมงก่อนจะมีการลงมติแต่ท้ายที่สุดร่างฉบับนี้ก็ผ่านความเห็นชอบตามการแก้ไขของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากที่กำหนดที่มาของสสเขตเดียวเบอร์เดียวจำนวน 375 เขตและจากบัญชีรายชื่อ 125 คนโดยสมาชิกรัฐสภาที่ลงคะแนนมีทั้งหมด 547 เสียงเห็นชอบ 298 เสียงและไม่เห็นชอบ 211 เสียงงดออกเสียง 35 เสียงไม่ลงคะแนน 3 เสียงครับ บรรยากาศการอภิปรายในร่างแก้ไขฉบับนี้นะครับกินเวลาในการอภิปรายยาวนานพอสมควรโดยระหว่างอภิปรายก็มีการประท้วงเป็นระยะระยะโดยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลและร้อยตำรวจโทชวรินทร์รัตศศิริกสสของพรรคเพื่อไทยที่ประท้วงว่าการอภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ชอบด้วยกฎหมายและผิดข้อบังคับการประชุมเนื่องจากให้มีการอภิปรายในภาพรวมแทนที่จะมีการอภิปรายเป็นรายมาตราและมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องจนนายชัยต้องตัดสินใจเชิญเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาดูแลความเรียบร้อย ส่วนเนื้อหาสำคัญนะครับที่ถูกอภิปรายในมาตรานี้ก็คือเรื่องการกำหนดจำนวนของสสซึ่งสวจากกลุ่ม 40 สวหลายคนก็ยืนยันนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีการปรับเปลี่ยนจำนวนสสเป็นการดำเนินการมากกว่าการที่รัฐสภาอนุมัติหลักการนอกจากนี้ก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าการไม่เปิดโอกาสให้สมาชิกรัฐสภาแปรยติในประเด็นเรื่องจำนวนที่มาและสัดส่วนของสสน่าจะขัดข้อบังคับการประชุมรัฐสภาซึ่งหลังจากนี้อาจส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตีความต่อไป ส่วนการลงคะแนนรายมาตราตั้งแต่มาตราที่ 94 ถึง 98 สมาชิกให้ความเห็นชอบทั้งหมดนะครับรวมถึงมาตรา 190 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำหนังสือสนธิสัญญาระหว่างประเทศโดยที่ประชุมมีมติเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากจำนวน 343 ต่อ 205 เสียงงดออกเสียง 4 เสียงและไม่ลงคะแนน 2 เสียงครับ การลงมติเห็นชอบผ่านร่างแก้ไขในวาระที่ 2 ของมาตรา 190 ประเมินจากการอภิปรายแล้วมีความเป็นไปได้นะครับว่าสมาชิกน่าจะเห็นว่าร่างของกรรมาธิการมีเจตนารมณ์เป็นไปเพื่อให้หนังสือสัญญามีประเภทและกรอบการเจรจาที่ชัดเจนและต้องการให้การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความคล่องตัวมากขึ้นจึงมีมติเสียงข้างมากผ่านร่างฉบับนี้ สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่ 2 แล้วนายชัยชิดชอบประธานรัฐสภาได้นัดหมายให้มีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขในวาระที่ 3 ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เป็นไปตามกรอบของกฎหมายซึ่งต้องมีการนัดประชุมเพื่อลงมติภายใน 15 วันครับ คุณผู้ชมครับประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีการนำเข้าสารเคมีทางเกษตรเป็นรายใหญ่ของโลกอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งสารเคมีบางชนิดนั้นบางประเทศก็ถือว่าเป็นสารต้องห้ามซึ่งก็สวนทางกับมาตรการที่มีอยู่ของประเทศไทยครับที่ตอนนี้จะต้องลดสารปนเปื้อนลงในพืชผัก สารตกค้างที่ถูกพบในพืชผักและผลไม้ส่งออกหลายชนิดของไทยเป็นสารพิษที่เกิดจากการใช้สารเคมีทางการเกษตรโดยเฉพาะสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ทางสหภาพยุโรปเคยแจ้งเตือนประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งจนทำให้ประเทศไทยต้องระงับการส่งออกชั่วคราวผักทั้ง 22 ชนิดนะครับเพื่อหามาตรการตรวจสอบสารพิษได้ชัดเจนก่อนที่สหภาพยุโรปจะประกาศระงับการนำเข้าจากไทย นางสาวระพีจันทร์ภูริสัมบันนักวิจัยจากเครือข่ายวิชาการเตือนภัยสารเคมีเกษตรประเทศไทยก็ระบุนะครับว่าประเทศไทยเป็นผู้นำเข้าสารเคมีทางการเกษตรสูงที่สุดในโลกโดยมีการอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนทางการค้ามากกว่า 27,000 ชนิดซึ่งหลายชนิดเป็นสารต้องห้ามในหลายประเทศรวมถึงสหภาพยุโรปด้วยการอนุญาตให้ใช้สารเคมีอย่างแพร่หลายนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสารตกค้างในพืชผักในปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งนางสาวระพีจันทร์ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าส่วนหนึ่งของปัญหาก็น่าจะมีผลพวงมาจากคณะกรรมการผู้พิจารณานำเข้าสารเคมีบางคนเป็นผู้นำเข้าสารเคมีรายใหญ่ในประเทศนางมัณฑนามิวนะครับรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็ออกมายอมรับนะครับว่าประเทศไทยยังไม่มีการยกเลิกการนำเข้าสารเคมีบางชนิดที่ในหลายประเทศระบุว่าเป็นสารต้องห้ามเพราะยังไม่มีรายงานว่าส่งผลกระทบต่อทางการเกษตรขณะที่มีความพยายามในการแก้ปัญหาสารพิษตกค้างในผักส่งออกครับแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามาตรการด้านการตรวจสอบสารพิษตกค้างของผักที่จำหน่ายในประเทศก็ควรมีมาตรฐานเดียวกันกับผักส่งออกเพราะปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานตรวจสอบสารพิษตกค้างในพืชผักและผลไม้ที่จำหน่ายในประเทศอย่างชัดเจนนะครับ และช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องของอาเซียนกับจีนตอนนี้ได้มีการบรรลุข้อตกลงทางยุทธศาสตร์เกิดขึ้นแล้วสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้กันครับ